ขนมจีนนะครับ วันนี้มีน้ำยาอะไรคุณแม่
น้ำยาขี้ไก่กืออย่างเดียวค่ะ เพราะว่าทำน้ำกะทิไม่ไหว
โอ้ยน้ำยาขี้กือ
กะทิไม่ไหว
ว้าว แลบลิ้นทำไม
เขาสวยเนาะ
งง
เขาหมายความว่าเขาสวยไง
เขาบอกว่าแม่มาในธีมกะเหรี่ยงวันนี้
เออ คือบ่เก่ง
แต่
เอส เอส เอส
เหมือนกะเหรี่ยงคอยาวเลย
ว่า
ถ้าแม่ใส่วงเขาเรียกอะไรนะตรงที่
เหมือน
ห่วงคอ
รัดคอเออห่วงคอนะ
กะเหรี่ยงจริงๆเหรอ
กะเหรี่ยงเลยแหละ
เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงไม่เป็นไรน่ารัก
เอาจานแตกเอาจานแตกมาใส่บ่ใส่คอเนี่ย ที่แม่นาทำแตกว่าหันไง
เออ
เอามาใส่ไหม
โอมือโชเปอร์
โอมือชอปเปอร์ นั่นหมายความว่าไงคะ
ชาวกะเหรี่ยงไง
โอมือชอปเปอร์
เป็นภาษาเขาแบบสวัสดีอะไรประมาณเนี้ยโอมือโชเปอร์
คำว่าสวัสดีโอมือชอปเปอร์ใช่ไหม
เออ
อุ้ยจะเป็นยาวหรอคือบอกว่าสวัสดี สวัสดีนี่มันฟังง่ายนะคะลูกกะเหรี่ยงก็เปลี่ยนมาใช้สวัสดีได้นะคะ
แต่เขาพูดได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษากะเหรี่ยง
เออเนาะเขาเก่งกว่าเขา
แมน
คันเขาด่าเขาเสียเปรียบเขาได้เก่ง
เพราะเราไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เออเราไม่รู้เรื่องไง
แต่เขาน่ารักนะ
เออกะเหรี่ยงน่ารักแม่เคยไปแสดงอยู่ที่ลำปาง ก็มีแต่กะเหรี่ยงนะ
อืม อ๋อ
พวกเป็นนักเรียนเขาพูดเขาไม่ได้พูดภาษาไทยหรอก
เออแล้วเขาฟังหมอลำรู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้อ่ะเล่นอย่างเดียว
เต้นอย่างเดียว
แม่เล่นอย่างเดียวแม่ไม่รู้จัก
อ๋อไม่เล่นอย่างเดียวไม่รู้
แม่เคยไปรำอยู่อำเภออย่างวะ
ลำปาง
อยู่จังหวัดลำปางไปกับพ่อนี่แหละ
อืม
อ๋อแม่คือกะเหรี่ยงอีหลีตี
เออเหมือน
ไม่คือแหละของแท้เลยแหละแม่
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงหรือว่ากะหรี่
<laughs> กะลีน่ะเป็นอยู่แล้ว <laughs>
กะยังก็ได้เบิร์ดหันละจ้า
เออกะอะไรก็ได้หมดเนาะ
จ้าเพราะว่าทุกวันนี้น่ะไม่เป็นไรค่ะมันเป็นได้หมดนั่นแหละทุกวันนี้
เออ
อย่ามาว่ากัน เขาไม่ให้ว่ากันดอกซุมเนี่ย
เออ
ขอให้เอาตัวรอดก็ได้ก็เป็นพอค่ะ
ใช่ครับ มาดูน้ำยากัน
เขาไม่ให้ว่ากันหรอกค่ะ
เออใครมาต้องกินเนาะ
ขี้ไก่กือเนี่ย อันดับหนึ่งนะคะเพราะ
อันดับหนึ่ง
ว่ากว่าจะได้กินขี้ไก่กือมันยากนะคะ
แม่หายากนะ
หายากนะคะ
หลายเลยแม่กินบ่เบิด
เลี้ยงไว้มันก็ตายเนาะ
ต้องหาธรรมชาติเหรอ เออ ขี้เกียจกืนนะครับ
แม่อาจารย์ลองเนาะอาจารย์ลองเนาะเพราะว่าเพิ่นกินน้ำกันอัน
อืม